ว่าจะเอาล้อโตเจ้าของลง มันเป็นอะไรล่ะครับท่านผู้ชม มันเลิก ดินเหนียว ก็เลยให้รถไถใหญ่เพิ่นมาปั่น กำลังติด น้ำก็น้ำบาดาลเนาะครับเนี่ย เบิ่งว่าเพิ่นสิขึ้นได้บ่ ฮะ นั่นแล้ว อันรถมัน ล้อรถเกี่ยวมันเฮ็ดเป็นฮางหมูไปเลยนะ มันเป็นได อันแตกบ่ดิน ไปใส่ละ ฮะ ดินแตกดีบ่ บ่ อะไรก็ ปิดตัว บ่ปิดมันสิล้นลงสาง ปิดไว้เมื่อเช้านี้ โอ้ เจ้านะ เจ้า เอ้า เจ้าคือไปกลนมาแม่ใหญ่นี่ หวี 25 หมดแล้ว เหลือแต่หวี 20 มื้อนี้เบิ่งรถไถใหญ่ครับ มือใหม่เห่อรถไถ ช่องมือใหม่เห่อรถไถ เห่อแต่รถไถเดินตามมานะ จ้างรถใหญ่มาปั่น จ้างรถใหญ่มาปั่น มาเบิ่งรถใหญ่ครับว่าสิติดบ่ครับ เริ่มติดแล้วล่ะครับ ที่มันติดมันเป็นดินเหนียวครับท่านผู้ชม ดินเหนียว เดี๋ยวผมสิต่อเทปเด้อครับ ให้เราติดเครื่องก่อน